Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼。热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。
หมุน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 ขับรถมาแล้ว โอ้น้องชายจะไปทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์นี่เหรอ นี่นะคือจะไปร่วมงานบวงสรวงดอกบัวด้วยงั้นเหรอเนี่ย ครั้งนี้นะฉันได้ยินมาว่านักพจน์จากสมาคมลานปูยางนะ มาทำพิธีเองเลยนะ โอกาสแบบนี้นะไม่ค่อยมีบ่อยๆนะ เดี๋ยวพอถึงเซอร์เสร็จนะเดี๋ยวฉันเองก็จะไปร่วมพิธีนั่นเหมือนกันนั่นแหละ สมาคมลาปูยางงั้นเหรอ คุณหลัวครับพวกเราได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ลูกศิษย์ของสำนักจิงกังนั้นมีอีกชื่อว่าสมาคมลาปูยางนะครับ ว่ากันว่าพวกเขาเป็นที่เคารพกันอย่างมากในที่ราบสูงซีซานเลยนะครับ เข้าใจแล้ว เสี่ยวเฉิน เธอคือลูกชายของท่านอาที่ตามหามาโดยตลอดงั้นเหรอ แล้วท่านอาล่ะ หลานเจียช่วยรบกวนไปที่ขยงกีแล้วก็เอาอันนี้ให้พ่อกับแม่ของฉันด้วยนะ เอาไว้รักษาพวกเขานะ มีแต่พลังของฉันที่จะสามารถควบคุมมนต์ดำที่อยู่ภายในตัวของแม่ได้ แต่มันน่ะไม่ได้ผลในระยะยาว แล้วนายน่ะจะไปไหน ที่ราบสูงซีซาน อะไรกันเนี่ย แม่งเอ้ยบ้าหรือไงเนี่ย หรือว่าเป็นพวก18มงกุฎมาเนี่ย ทำไมถึงมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้เนี่ย นี่แกอยากตายมากหรือไง เหยียบมิดมา100แบบนี้นะ ถ้าชนเข้าจะเป็นยังไง เอ้ย รีบแจ้งกองกำลังซีซานเร็ว มีผู้บุกรุกเข้ามา ฮะ อะไรกันนะ ชิ แม่งเอ้ย ตามมาจนได้สินะ เอ้ย บ้าจริง ผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าเนี่ย ไอ้หนุ่มรัดเข็มขัดไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวฉันจะซิ่งแหวน หนีเร็ว รีบไปแจ้งกองกำลังซะ เฮ้ ไอ้เจ้าหนุ่มหายไปไหนนะเนี่ย ฮะ หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ แล้วเธอน่ะจะลงรถมาทำไมกันเนี่ย ฉันรีบบอกให้เธอนั้นหนีไปไม่ใช่หรือไง อีกฝ่ายเป็นศัตรูของกองกำลังใช่หรือเปล่า บอกมาเถอะ ยังไงพวกเราเองก็ยังเป็นพวกเดียวกัน จะไม่ช่วยก็คงไม่ได้แล้วล่ะ ฮะ อะไรนะ อีกฝ่ายเป็นถึงผู้บุกรุก ในฐานะที่เป็นคนของหน่วยรัฐ จะไม่ทำอะไรเลยก็คงไม่ได้ เฮ้ เฮ้กาย มีคนเพิ่มมาด้วยงั้นเหรอเนี่ยเพิ่งลงมาจากรถใช่หรือเปล่า เอ้ย ก็ฆ่าเด็กไปเลยไม่ใช่หรือไงก็ฆ่าไปไม่เป็นไร เฮ้ยรีบไปเถอะไอ้หนูตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เธอนั้นจะมาปกป้องประเทศหรอกนะ สามคนนี้น่ะมันเป็นถึงระดับปรมาจารย์ฉันตายคนเดียวยังดีกว่าให้พวกเธอสองคนมาตายที่นี่เลยนะ เฮ้อย่าทำตัวเป็นฮีโร่ไปหน่อยเลยแค่พวกคนเลวไม่กี่คนไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอกฮะพวกคนเลวไม่กี่คนไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยงั้นเหรอ ฮะนี่เธอเมาหรือไงกันเนี่ยกินเหล้ามาหรือไงขนาดฉันใส่ไปเต็มแรงยังชนะมันไม่ได้เลยนะ เฮ้เฮ้ไม่ต้องเถอะไม่ต้องคุณน่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่ดูก็พอแล้วล่ะเป็นผู้ชมที่ดี เฮ้อช่างเถอะยังไงก็เป็นชีวิตของเธอนั่นแหละมาแล้ว ฮ่าฮ่าคุณลินขอโทษจริงๆนะที่ทำให้คุณนั้นต้องหนีหัวซุกหัวซุนเป็นหมาแบบนี้นะเพื่อเป็นการชดเชยผมสัญญาเลยล่ะว่าจะทำให้คุณนั้นตายอย่างนี้แน่นอนเฮ้ยหุบปากไว้ซะต่อให้ฉันวันนี้ฉันหลินห่าวหลงจะตายฉันเองก็ต้องลากพวกแกไปลงโลงด้วย ชึบ เฮ้ผมบอกแล้วไงว่าให้คุณนั้นดูก็พอขยับร่างกายไม่ได้ เฮ้ไอ้เจ้าเด็กผิวเหลืองไม่กินนมมาหรือไงเนี่ยคิดจะขวางทางฉันคนนี้งั้นเหรอ นี่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เด็กอย่างแกถอยไป ปั๊บปัดไป เฮ้ยแย่แล้ว ตูม เฮ้เฮ้ ก็แค่พวกมดปวก เฮ้ยนี่มันเจ้าหน้าที่มือหนึ่งของชาตินี่นะหนีเร็วทุกคนหนีหนีหนี ชึบจะหนีไปไหน เอื้อเฮือตัวขาดครึ่งทุกคน นี่เขาสามารถตวัดลมให้กลายเป็นคมดาบได้งั้นเหรอเนี่ยนี่มันวิชาพวกของที่บรรลุเซียนนี่นะมิน่าล่ะถึงเจอกับระดับปรมาจารย์แล้วถึง3คนแต่ก็ยังไม่กลัว นี่เธอน่ะเป็นใคร ผมมาจากฮาวาตงนะชื่อลั่วอู้จีนะ ฮะอาจารย์ลั่วอู้จีจากเสี่ยวซานงั้นเหรอไม่ใช่ว่าตอนนี้เธอน่ะกำลังจัดการราชาผีดิบในเมืองเซียงซีไม่ใช่เหรอทำไมถึง แล้วมันต้องใช้เวลานานถึงขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ คือว่าอาจารย์ลั่วต้องขอโทษจริงๆด้วยนะที่พูดจาไม่ดีใส่คุณไปเมื่อกี้น่ะอย่าได้ถือสาผมเลย ผมเป็นมือดาบของกองกำลังซีซานนะครับนายพลหลินฮาวาหลงนะครับ จะว่าไปนะแล้วนายนะบาดเจ็บขนาดนี้ได้ไงกันอันที่จริงแล้วนะสามคนนั่นนะก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ช่างเถอะครับพอดีผมได้สู้กับคนที่เก่งที่สุดมาดังนั้นก็เลยหนีเอาตัวรอดมาได้ก่อนนะแต่สามคนนั่นเมื่อกี้ก็แค่ตามผมมาแค่นั้นนะครับ แล้วพวกที่บุกรุกนั่นนะเข้ามามีจุดประสงค์อะไรงั้นเหรอ มาทำลายพิธีบวงสรวงดอกบัวนะครับ พิธีบวงสรวงดอกบัวนั้นเป็นพิธีที่สำคัญมากเลยในที่ราบสูงซีซานนะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในทุกๆ3ปี จะมีผู้แสวงบุญมากมายที่เดินทางเข้ามา ถ้าเกิดเรื่องเหตุการณ์จลาจลขึ้นมาแล้วก็จะทำให้เกิดความไม่สงบสุขในที่นั่น และจะเป็นการง่ายมากเลยที่พวกมันจะแทรกซึมเข้ามา แถมพวกมันยังให้ร่างทรงลงมือทำเองด้วยนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าพวกมันได้เตรียมการแบบนี้มานานแล้วนะครับ แต่ดีหน่อยนะครับ ที่ผู้นำในพิธีในครั้งนี้ เป็นร่างทรงของซีซานประมุขคนเก่าของสำนักจิงกังนะครับ ผมเลยบอกได้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้ท่านอาจารย์เขาช่วยจัดการนะครับ จริงสิครับ อาจารย์ลั่วมาที่นี่มาทำอะไรงั้นเหรอ มาฆ่าคนนะ ฮะ ฆ่าคนงั้นเหรอ อาจารย์เดินทางมาไกลขนาดนี้เพื่อฆ่าคนเนี่ยนะครับ แสดงว่าคนคนนั้นต้องทำผิดร้ายแรงมากเลยใช่หรือเปล่า อาจารย์ลั่วถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเหมาะสมที่จะพูดกันสักหน่อยนะครับ แต่อีฝ่ายนั้นร้ายกาจมากเลยนะครับ ถ้ามีอะไรที่อยากจะให้ผมช่วยก็บอกผมได้เลยนะครับ โอเคละ สถานที่ที่ทำพิธีอยู่บนภูเขาลูกนั้นนะครับ คุณเล่าคุณกำลังตามหาใครอยู่งั้นเหรอ พอดีผมจะได้ช่วยได้นะ ประมุขลาปูยาง ฮะ คุณจะฆ่าประมุขลาปูยางงั้นเหรอ อาจารย์ลั่วนี่คุณล้อเล่นใช่หรือเปล่า อาจารย์ลั่วนี่คุณรู้หรือเปล่าว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นใครนะ เขาเป็นประมุขคนเก่าของสำนักจิงกังเลยนะครับ สำนักจิงกังปฏิบัติกับเขาอย่างเหมือนกับเทพเลยนะครับ อาจารย์ลั่วประมุขอดีตคนเก่านั้นเป็นร่างทรงเลยนะครับ พวกเซียนนั้นไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งนะครับ นอกจากนี้พระพุทธเจ้าแล้วก็พวกเขาหรือชาวเมืองซีซานเองก็นับถือมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะบรรลุเซียนแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในหน่วยรบอีก ถ้าให้เทียบกันระดับเซียนแล้ว คุณนั้นยังไม่ถึงระดับแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ ต่อให้คุณจะฆ่าประมุขได้ แล้วพิธีบวงสรวงดอกไม้บัวนั้นจะทำยังไงต่อนะครับ แล้วก็พวกเรายังต้องให้การที่ให้พวกเขานั้นปกป้องการบุกรุกอีกนะครับ มองจากมุมนี้แล้ว ในเวลาเพียงแค่นี้พวกเราไม่สามารถหาร่างทรงคนใหม่ได้แน่นอนนะครับ นี่คุณอยากให้เมืองซีซางตกอยู่ในอันตรายนะครับ ไม่สนเลยละ มึงพูดอะไรกูไม่รู้เรื่อง คุณลั่ว คุณลั่วครับ เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ ที่ตื่นตระหนกไปหน่อยนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ คุณนะช่วยคิดทบทวนให้ดีๆนะครับ ฟังนะ ลินฮาวาหลง ผมนะไม่สนใจว่าคุณนั้นจะคิดยังไง แต่ถ้าเรื่องนี้ใครมาขวางผมแล้วก็นั่นคือตาย คุณเองก็เหมือนกันนะครับ ทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อ ฮะ ว่ายังไงงั้นเหรอ ผู้เข้าร่วมมาประมาณ 10,000 คนแล้วนะครับ ดีมากเลย เหลือเพียงแค่รวบรวมจิตวิญญาณของสาวกอีก100 ดวง พิธีกรรมจุติของอาตมาก็ใกล้สำเร็จแล้วละ ไว้อาตมาได้ผนึกพลังกับท่านอาจารย์แล้วก็คราวนี้ต่อให้เป็นพระพุทธองค์เสด็จมาจะทำอะไรอาตมาเองก็ทำอะไรไม่ได้แล้วละ โอ้หลวงพ่อนี่ผู้ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ แกเป็นใครนะ แกคือลาปูยางเองสินะ พ่อหนุ่มนี่คือสถานที่เขตหวงห้าม คนนอกห้ามเข้านะ ถ้าอยากจะพบอาตมารบกวนออกไปรอข้างนอกนะ ฮะ ตูมตำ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  ตูม เฮ้ ของวิเศษคุ้มกายงั้นเหรอ เฮ้ย ขี้โกง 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 ไอ้ทุเรศเอ้ย กล้าดีไงมาลอบโจมตีนะ ชึบ เฮ้ แหละเลือนอนสลบ ชอบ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 ลาคาถามน ก็แค่จงฉือคนหนึ่งบังอาจลอบโจมตีฉันคนนี้ ช่างโง่เขาเหลือเกิน โจมตี โลบาเลีย ชึบ ฮะ รับด้วยมือเปล่างั้นเหรอ ไอ้เจ้าเด็กนี่กล้าเกินไปแล้ว แย่แล้ว มันจะแย่งของวิเศษของฉันไป นี่มันเป็นของวิเศษที่ฉันทุ่มเทแรงกายแรงใจมาตลอด 40 ปีกว่าจะได้มันมา ใครจะยอมให้แกควบคุมมันได้ง่ายๆกัน ไปตายซะเถอะ ผนึกปีศาจตูม เฮ้อ แตกซะ อ้ว ไม่นะ ของวิเศษของฉันเป็นไปไม่ได้ ลาปู เธอมีพรสวรรค์น้อย ชีวิตนี้เธออาจจะได้บรรลุถึงขั้นจงฉือได้ยากมากเลย แต่เห็นกับความหมั่นเพียรของเธอ อาจารย์จะขอมอบของวิเศษชิ้นหนึ่งให้กับเธอ ขอแค่เธอทุ่มเทแรงกายเชื่อมต่อถึงดวงวิญญาณเทพให้ได้ ชีวิตของเธอก็จะมีความหวัง เอ้ย ไอ้เจ้าหนูแกเป็นใครกัน ทำไมต้องทำร้ายฉันคนนี้ เฮ้อ ตอนที่เอาชื่อเสียงของนักบุญมาบังหน้า และใช้วิธีสกปรกขโมยวิญญาณของคนอื่นไปนะ ควรจะสำเนียกเอาไว้นะว่ามีจุดจบแบบวันนี้ได้ยังไงกัน เฮ้อ ครอบครัวของแกนะโดนคำสาปสินะ ถ้าอยากจะให้ฉันแก้คำสาปให้สินะเนี่ย อย่างนี้นี่เอง ก่อนคำสาปจะถูกแก้ มันไม่กล้าแตะต้องฉันแน่นอน ผิดแล้วล่ะ ฉันต้องการให้แกตาย เอ้ย อะไรกันเนี่ย ทำไมท่านปรมาจารย์ลาปูยางถึงยังไม่ออกมาอีกเนี่ย อย่าบอกนะว่าการประกาศนี่นะมันเป็นแค่การประกาศปลอมนะ ฉันนึกว่าปรมาจารย์ลาปูยางจะออกมาซะอีก เฮ้ย อมิตรพุทธจงรออย่างใจเย็น ใจเย็นเถอะ หลีกไป หลีกไป แม่งเอ้ย มันมาจากไหนกันเนี่ย ถึงกับบีบให้ฉันนั้นใช้ของวิเศษคุ้มชีวิตอันเดียวที่ได้มาเลยงั้นเหรอเนี่ย ฉันเจออาจารย์เมื่อไหร่แล้วก็แกถูกสับเป็นหมื่นๆชิ้นแน่นอน จะหนีไปไหน ตูม เอ้ย เป็นไปได้ไงกัน มรรคพุทธพระคุ้มกายของฉันนะพาหลีกหนีจากที่อันตรายไปได้หลายลี้เลย ทำไมแกถึงตามมาได้เร็วขนาดนี้ ปรมาจารย์ลาปูยางนี่นะ โอ้ คุณพระคุณเจ้าช่วย มีคนทำร้ายปรมาจารย์ นี่คุณลั่วจะฆ่าเขาจริงๆกันเหรอเนี่ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะ จะบอกอะไรให้เลยนะ คนพวกนี้มาหาฉันทางนั้นเลย บารมีของฉันตอนที่อยู่ซีซางกว้างไกลแค่ขยับนิดเดียวก็มียอดฝีมือมากมายที่พร้อมจะซื้อชีวิตของฉันไว้แล้วละ ถ้าแกฆ่าฉันคนนี้แล้วก็แกหนีไม่พ้นแน่นอน รู้หรือเปล่าล่ะว่าทำไมฉันถึงปล่อยให้แกมีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้ได้นะ ฮะ เพราะการฆ่าคนนั้นต้องเด็ดขาดยังไงล่ะ ให้บรรดาสาวกผู้ศรัทธาได้เห็นซะก่อนว่าปรมาจารย์ที่พวกเขาเคารพกันนักหนาเบื้องหลังนั้นได้ก่อกรรมทำชั่วเอาไว้อะไรบ้าง แกจะทำอะไรนะ เออ เออเออ ไม่จริง ฮะ ปรมาจารย์ โอ้พระเจ้านั่นมันอะไรนะ นี่มันวิชาเกี่ยววิญญาณนี่นะ ไม่คิดเลยนะว่าปรมาจารย์ลาปูยางนะ จะผู้โด่งดังแบบนี้จะใช้บำเพ็ญวิชาโสโครกแบบนี้นะ นี่มันเป็นวิชาที่ดึงวิญญาณของคนอื่นมาเพาะเลี้ยงตบะของตัวเอง นี่มันสกปรกมากเลย ฮะ อะไรกันนะ พูดบ้าอะไรของแกนี่ ปรมาจารย์ลาปูยางนะ เป็นพระที่มีเมตตาจะทำเรื่องต่ำๆแบบนี้ได้ไงกัน นั่นสิ ปรมาจารย์เป็นเทพผู้คุ้มครองสื่อสารอย่าได้ใส่ความคิดแบบนี้ต่อท่านอาจารย์เด็ดขาด แต่
Let's go.
ไม่เชื่อเขางั้นเหรอ
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
งั้น จะไม่เชื่อฉันด้วยหรือ เปล่า
I swear to God, I'll get it, bruh.
ฮะ ปรมาจารย์ตันปานี่ นะ
And I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make them nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at.